สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการบ้าน แปด ข้อที่ สาม นะคะ โดยอาจารย์ตั้งโจทย์ไว้ว่าจงออกแบบเครื่องคิดเลขโดยใช้ LCD แบบ ไอ สอง ซี และคีย์บอร์ด สี่คูณสี่ นะคะ โดยคีย์บอร์ดคีย์เพิ่มโจทย์ทศนิยม คีย์เลขติดลบได้ และเพิ่มฟังก์ชัน Math ต่างๆ เช่น บวกลบคูณหาร ไซน์ คอส แทน ล็อก ยกกำลัง สแควร์รูท หนึ่งส่วน x เอ บี เอส เป็นต้นค่ะ เลียนแบบเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ แต่ว่าต้องมีปุ่ม toggle เปลี่ยนหน้าปัดของคีย์บอร์ดให้ขยายจำนวนคีย์ได้มากกว่าแค่สี่คูณสี่เหมือนปุ่มคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนคีย์บอร์ดอันเดียวกันให้เป็นโหมดภาษาอังกฤษไทยญี่ปุ่นประมาณนี้ค่ะ โดยเราก็จะเริ่มอธิบายโค้ดกันเลยนะคะ โดยส่วนแรกที่จะอธิบายก็คือการนำเข้า library นะคะ ก็คือในส่วนนี้ ในอันแรกก็จะเป็นนำเข้า library สำหรับการสื่อสารนะคะ อันต่อมาบรรทัดที่สองก็คือนำเข้า library สำหรับการใช้งาน LCD ผ่านโปรโตคอล ไอ สอง ซี นะคะ include math dot h ก็คือนำเข้า library คณิตศาสตร์พื้นฐาน เช่น sin cos tan ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นการประกาศตัวแปร LCD ค่ะ ส่วนต่อไปเป็นการกำหนดค่าพอร์ตและตัวแปรต่างๆ ค่ะ ก็คือ define led pin สิบสาม นะคะ ต่อมานะคะเป็นการกำหนดค่าพอร์ตสำหรับไฟ LED ค่ะ ส่วนอันนี้ hashtag define seg underscore a เก้าสิบเจ็ด ก็คือการกำหนดค่าพอร์ตสำหรับ seven segment display นะคะ ส่วนนี้จะเป็น array สำหรับไฟ LED ของ seven segment และ common ค่ะ เช่น LED seven seg ก็คือกำหนดพอร์ตสำหรับแต่ละ segment อันนี้ก็คือกำหนดพอร์ต common สำหรับ seven segment ค่ะ แล้วก็ font seven segment ก็คือเก็บค่า binary สำหรับตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า และตัวอักษรบางตัวเพื่อแสดงผลบน seven segment display ค่ะ ต่อมาเป็น byte m count t byte m count หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนตัวแปร counter ค่ะ ต่อมาเป็นส่วนค่า delay และการกำหนดค่าปุ่มกดค่ะ เอส ดับเบิลยู ตรงนี้ก็คือกำหนดพอร์ตสำหรับสวิตช์ ส่วนแรกก็คือกำหนด delay สำหรับการกดปุ่ม no underscore key ก็คือเป็นค่าที่ใช้เมื่อไม่มีปุ่มกดค่ะ เอ้ย เป็นค่าที่ใช้เมื่อไม่มีปุ่มถูกกด ต่อมาก็จะมาเป็นส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันการแสดงผลบน แอล ซี ดี ค่ะ ก็คือฟังก์ชัน แอล ซี ดี underscore display ใช้แสดงข้อความที่ตำแหน่งแถวและคอลัมน์ที่กำหนดค่ะ ต่อมาเป็นส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้แสดงตัวเลขทศนิยมบน แอล ซี ดี ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงส่วน write read key สี่คูณสี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นการประกาศตัวแปรค่ะ ก็คือประกาศตัวแปร เอ็ม เค หนึ่ง เพื่อเก็บค่าแป้นที่ถูกกดและคีย์สำหรับตรวจสอบค่าจากฟังก์ชันค่ะ ต่อมานี้ก็จะเป็นลูปหลักนะคะ เป็นลูปที่ทำงานตลอดไปจนกว่าจะมีการออกจากลูปด้วยคำสั่งเบรกค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบคีย์ค่ะ ตรวจสอบว่ามีการกดคีย์หรือไม่ ถ้าไม่ใช่คีย์ว่างค่ะ แล้วก็จะมีการแบ่งหน่วงเวลานะคะ ก็คือ delay หน่วงเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการอ่านค่าซ้ำจากการกดคีย์ซ้ำค่ะ แล้วก็จะมีการตรวจสอบคีย์อีกครั้งนะคะ ก็คือครั้งที่สองตรวจสอบอีกครั้ง ว่าคีย์ที่กดอยู่ยังคงเป็นคีย์เดียวกันหรือไม่ ลูปต่อมานะคะก็จะเป็นลูปเพื่อรอคีย์ปล่อยค่ะ ถ้าคีย์ที่กดอยู่เหมือนเดิมจะมีลูปอีกครั้งเพื่อรอจนกว่าจะมีการปล่อยคีย์ แล้วก็จะกลับสู่สภาวะปกติค่ะ สุดท้ายเมื่อออกจากลูปจะส่งคืนค่าคีย์ที่ถูกออกจาก เอ็ม เค หนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรค่ะ แล้วก็จะเห็นมันมี byte masc ก็คือประกาศตัวแปรที่ใช้ในการเก็บค่าที่อ่านได้จาก keypad นะคะ ก็คือส่วนนี้ ต่อมาเริ่มต้นค่า ส่วนนี้ก็จะเป็นลูปผ่านคอลัมน์ทั้ง สี่ คอลัมน์ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนปรับค่าคอลัมน์นะคะ แล้วก็หน่วงเวลา delay อันนี้จะเป็นการอ่านค่าแถว ส่วนอันนี้จะเป็นปรับค่าที่อ่านได้ให้เหลือเฉพาะ สี่ บิตค่ะ แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นส่วนตรวจสอบผลลัพธ์ ถ้าแสดงว่ามีการกดคีย์จะออกจึงจะออกจากลูปค่ะ แล้วก็ส่งคืนค่า ซึ่งเป็นคีย์ที่ถูกกด ต่อมาจะอธิบายในส่วนต่อไปนะคะ ก็คือฟังก์ชัน void ค่ะ โดยในส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า ดี ดี อาร์ ซี โดยให้ สี่ บิตบน เอ็ม เอส บี เป็นโหมด Input และ สี่ บิตล่าง แอล เอส บี เป็นโหมด Output ค่ะ ต่อมาส่วนนี้เป็นฟังก์ชันที่จะประกาศและกำหนดค่า ฟังก์ชันนี้จะเป็นการกำหนดค่าของแมทริกซ์คีย์ สี่คูณสี่ ซึ่งเก็บค่าของแต่ละปุ่มบนคีย์บอร์ด สี่คูณสี่ โดยใช้ดัชนีเพื่อเข้าถึงค่าของแต่ละปุ่มค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาเป็นฟังเป็นฟังก์ชันนี้นะคะ ดี ดี อาร์ บี เป็น register ที่ใช้ตั้งค่าทิศทางของพอร์ต B input หรือ output นะคะ การตั้งค่าเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ หมายถึงให้พอร์ต B ทั้งหมดทำงานในโหมด input ก็คือนี้ พอร์ต B เป็น register ที่ใช้ตั้งค่าสัญญาณของพอร์ต B ค่ะ ส่วนต่อมาเป็นฟังก์ชันนี้อ๋อ ฟังก์ชันนี้ค่ะ เป็นการตั้งค่า ดี ดี อาร์ ของพอร์ต A ให้เป็น output ทั้งหมดเพื่อใช้ควบคุม แอล อี ดี ส่วนต่อมาเป็นการใช้กกับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ จะทำให้ค่า แอล อี ดี ถูกปิดและเปิดเปลี่ยนไป ค่า num จะถูกส่งไปพอร์ต A เพื่อควบคุมการเปิดหรือปิดของ แอล อี ดี ค่ะ ต่อมาเป็น seven seg function ตั้งค่า ดี ดี อาร์ ของพอร์ต F ให้เป็น output ทั้งหมดเพื่อใช้ควบคุม seven segment display ค่ะ ต่อมาเป็น output seven seg byte num ก็คือฟังก์ชันนี้จะใช้สำหรับส่งค่าที่ต้องการแสดงบน seven segment display โดยส่งไปยังพอร์ต F ค่ะ ต่อมาเป็นฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้จะตั้งค่า ดี ดี อาร์ ของพอร์ต K ให้เป็น output เพื่อควบคุมการเลือก common ของ seven segment display ค่ะ ส่วนฟังก์ชันนี้จะใช้เพื่อแสดงค่าบน seven segment display โดยการแปลงค่า num ไปยังรูปแบบที่ต้องการในฟอนต์ seven seg ค่ะ และฟังก์ชัน digit seven segment byte num ก็คือใช้ในการเลือก common ที่แสดงบน seven segment display โดยการใช้ค่าจาก com seven seg ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น delay นะคะ ส่วนนี้ อันนี้จะเป็นตัวนับของ timer ศูนย์ค่ะ แล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าทำงานของ timer status register ที่ใช้ตรวจสอบสถานะการเกิด overflow แล้วก็ flag ที่บ่งบอก timer ศูนย์และ timer ศูนย์เกิด overflow ไหมค่ะ ต่อมาเป็นส่วนนี้นะคะ ฟังก์ชัน ที ไฟว์ delay จะเป็นทำงานในลักษณะกับ ที ศูนย์ delay แต่สำหรับ timer ห้า ค่ะ ต่อมาเป็น timer interrupt นะคะ ฟังก์ชันนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นที่ตั้งไว้สำหรับ timer หนึ่ง แล้วก็ interrupt mask register ของ timer หนึ่งค่ะ ส่วนต่อมานี้ก็จะเป็นเหมือน timer หนึ่งแต่เป็นของ timer สามนะคะ timer สี่ก็ด้วยค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันเดียวกับ timer หนึ่งและ timer สามที่บอกไปข้างต้นนะคะ ก็ ดี ดี อาร์ อี ตรงนี้นะคะ ก็คือ Data Direction Register ของ port E ค่ะ แล้วก็ port E ใช้สำหรับการตั้งค่า pull up แล้วก็ อี ไอ ซี อาร์ บี ก็คือ External Interrupt Control Register B ใช้ในการกำหนดลักษณะการทำงานของ Interrupt ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโค้ดของข้อนี้นะคะ ข้อการบ้าน แปด ข้อ สาม ค่ะ ก็จะอธิบายโค้ดคร่าวๆได้ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาทำวงจรที่เราทำให้ดูนะคะ โดยเราจะเริ่มจาก cos ก็จะเป็น cos สามสิบ นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนโหมดโดยการกด toggle ก็จะเป็น cos เราใส่ สามสิบ แล้วก็ toggle cos ก็จะได้ cos สามสิบ เป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะคะ แล้วเราก็จะกดเคลียร์ให้มันมาเป็นโหมดตัวเลข ก็จะกลับมาเป็น ศูนย์ ศูนย์ เหมือนเดิม ตัวต่อมานะคะก็คือ Q Q ก็จะเป็น square root สอง นะคะ เราก็จะใช้เป็นเลข สี่ แล้วก็กด toggle square root สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง นะคะ แล้วก็กดเคลียร์ เราจะกดเคลียร์ทุกครั้งนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นหาร เราจะใช้เป็นเลข หก นะคะ toggle หาร เป็น หก toggle กดหาร แล้วก็ สอง ก็จะได้เท่ากับ สาม นะคะ แล้วเราก็กดเคลียร์กลับมาเป็นโหมดตัวเลขใหม่ ตัวต่อไปก็จะเป็น sin sin เราจะแทนเป็น sin สามสิบ นะคะ เราก็กด สามสิบ แล้วก็ toggle sin sin สามสิบ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ตามนี้เลย เคลียร์กลับมาเป็นโหมดตัวเลขใหม่ ตัวต่อไปก็คือ t t ก็คือ tan นะคะ โดยแทนเราจะทำเป็น สี่สิบห้า นะคะ toggle t ได้เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็เคลียร์ ต่อไปเป็น r นะคะ reverse เราจะเป็น reverse ห้า toggle r จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะคะ ต่อไปเป็น factorial นะคะ factorial เราจะเป็นเอาเป็น สาม factorial นะคะ กด สาม toggle factorial จะได้เป็น หก ตัวต่อไปนะคะเป็น e e ก็คือยกกำลังนะคะ เราจะเอาเป็น สาม toggle e ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ เก้า นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัว ln นะคะ โดยเราจะแสดงตัวอย่างให้ดูก็คือ ln หนึ่ง หนึ่ง toggle ln เท่ากับ ศูนย์ ต่อไปเป็น abs นะคะ เราจะแทนเป็นตัว ลบหนึ่ง toggle abs มันก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่ง นะคะ ต่อไปตัวสุดท้าย คือตัว u ตัว u คือตัว amplify ซึ่งตัวสุดท้าย amplify เราไม่ได้กำหนดค่าอะไรไว้ ก็ถ้าสมมุติเรากดเป็น สาม toggle u มันก็จะได้ศูนย์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดค่าอะไรไว้ ก็อันนี้ก็จะเป็น output ค่ะ ขอบคุณค่ะ